คันนี้เนี่ยติดสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้วนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลได้ง่ายนะคะทำความสะอาดได้ง่าย ๆ เลย คันนี้ติดกล้องมองหลังมาให้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องปูกอริลลาค่ะ อีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ราคาผ่อนเบาๆนะคะ ขับขี่คล่องตัวประหยัดน้ำมัน พนักงานเงินเดือนนะคะหมื่นนิดๆก็สามารถเป็นเจ้าของได้โดยไม่ง้อคนค้ำนะคะ น้องปูขอแนะนำเป็นคันนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะดีไซน์เป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota แบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้านะคะ จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกสองดวงนะคะล้อของเขานะคะจะเป็นสีดำเงานะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่แก้มด้านข้างของตัวรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นแบบปรับมือนะคะ คันนี้จะยังไม่ใช่แบบพับปรับไฟฟ้านะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยติดสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้วนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายเขาจะเป็น แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ และคันนี้ติดกล้องมองหลังมาให้แล้วนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอดมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันต่อเลยนะคะ อยู่ภายในตัวรถกันแล้วนะคะ ภายในห้องโดยสารของเขาเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะคันนี้พวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านกลางจะมีหน้าจอมีเดียนะคะ กว้างๆแบบนี้เลย รองรับบลูทูธสามารถชม YouTube ได้ด้วยนะคะ แอร์นะคะจะเป็นแอร์แบบปรับ manual นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ แล้วก็เบรกมือนะคะเบาะของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลได้ง่ายนะคะทำความสะอาดได้ง่าย ๆเลย และคันนี้น้องปูจะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษอะไร เดี๋ยวรอชมได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้ายาริสคันนี้นะคะ และกอริลลาคาของเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง หกพัน นิดๆตลอดอายุสัญญา ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ แถมสปาคาแคร์นะคะ เคลือบสีเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีไปอีกด้วย และลูกค้ายังมั่นใจกับคุณภาพรถนะคะ จากบริษัท Goo Inspection ที่ตรวจสอบคุณภาพรถมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุด รับประกันหลังการขายนะคะ นานสูงสุดถึง สอง ปีเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 นะคะ หรือ inbox ได้ที่เพจ Facebook Gorilla Car นะคะ หรือ แอดไลน์ แอดไซน์ Gorilla Car ร้านของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ และมีรถในสต็อกให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะคะสำหรับ อี พี นี้น้องปูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าน้องปูจะมารีวิวหรือแนะนำรถคันไหนนะคะ ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาคาร์รักรถรักคุณ